ไปต่อกันที่เรื่องของลอตเตอรี่ 30 ล้านบาทค่ะ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับครูปรีชาและหมวดจรูญนะคะ คุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่าลอตเตอรี่ 30 ล้านบาทที่ถูกจากสลากกินแบ่งรัฐบาล 5 ใบเนี่ยงวดไหน
นะ อ๋อ
อาจจะจำไม่ได้แล้วเพราะมันนานมากแล้วนะคะ
ครับผม
1 พฤศจิกายน 2560 ค่ะ 533726 คืออ่านจนจำได้แล้วข่าวนี้นะคะแต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคะนับตั้งแต่ที่ฝั่งของหมวดจรูญเนี่ยเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินมีการเบิกเงินมาใช้จ่ายประมาณ
อืม <laughs> ครับ อืม
5 ล้านกว่าบาทนะคะแล้วหลังจากนั้นพอฝั่งของครูปรีชาไปฟ้องร้องเนี่ยค่ะก็ทำให้เงินจำนวนดังกล่าวถูกอายัดเอาไว้
ครับ เกือบ25 ล้านบาท
จะเอาไปใช้ไม่ได้นะคะแต่ว่ามาดูความคืบหน้ากันหน่อยค่ะเพราะว่าวันนี้เมื่อเวลาประมาณ
อืม
10 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะศาลได้สั่งถอนอายัดเงินจำนวน 30 ล้านบาทแล้วโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยค่ะนี่เป็นประเด็นสืบเนื่องมาอย่างที่เราบอกไปนะคะจากกรณีสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2560 เลขที่ออก533726 นะคะเลขนี้เนี่ยร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลหรือว่าหมวดจรูญอดีตข้าราชการตำรวจสภ.บ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีเป็นคนที่เอาสลากจำนวน 1 ชุด 5 ใบแล้วก็เป็นเงินรางวัล 30 ล้านบาทไปขึ้นเงินที่กองสลากนะคะแล้วก็มีการนำเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาจังหวัดกาญจนบุรีแต่พอหักภาษีอะไรเรียบร้อยแล้วจะเหลือเงินเข้าบัญชีประมาณ 29,850,000 บาทซึ่งหมวดจรูญเองเขาก็เบิกเงินออกมาใช้จ่ายจากธนาคารนะคะจำนวน 5,500,000 บาทคงเหลือเงินอยู่ในบัญชีธนาคารอีก 24,350,000 บาทซึ่งต่อมาค่ะหมวดจรูญก็มาถูกนายปรีชาใคร่ครวญหรือว่าครูปรีชาครูชำนาญการพิเศษยื่นฟ้องโดยอ้างว่าหวยชุดดังกล่าวเป็นของตัวเองศาลจึงมีคำสั่งอายัดเงินในบัญชีของหมวดจรูญที่เหลืออยู่เอาไว้ทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะทำการตรวจสอบจนในที่สุดพบว่าหวยชุดนี้เป็นของร้อยตำรวจโทจรูญเมื่อช่วงต้นปี 2562 ที่ผ่านมานะคะซึ่งวันนี้ค่ะ 10 นาฬิกาที่ผ่านมาศาลพิพากษาสั่งถอนอายัดเงินหวย 30 ล้านบาทโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆเป็นอันว่าฝั่งของร้อยตำรวจโทจรูญก็สามารถนำเงินรางวัลจำนวนนี้ไปใช้จ่ายได้ตามกฎหมายค่ะ
นะก็น่าจะมีการเบิกมาใช้จ่ายได้สักทีหนึ่งนะครับหลังจากที่
เกือบจะ2 ปีนะคะ
หลายคนก็ลุ้นกันอยู่ว่าเป็นของใครแล้วเงินก้อนนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นแต่ว่าคดีมันก็ไม่ได้สิ้นสุดใช่ไหมแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเงินเนี่ยใช้ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะเราพัก